สวัสดีค่ะ พามาอัปเดตบ่อเล็กกัน บ่อเล็กบ่อนี้เป็นขนาด กว้าง หกสิบ เซน ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ เป็นขนาดบ่อเล็ก แผ่นสมาร์ทบอร์ดตัดครึ่ง แล้วก็ทำเป็นสองห้อง เนื่องจาก จะใช้เป็นบ่อที่ เอาไว้เลี้ยง พันธุ์ไข่ที่เอามาสำหรับจะตัดชิด นะ เพื่อป้องกันพันธุ์ไข่ติดโรคท้องน้ำมา ก็เลยจะมาเลี้ยงแยกไว้ ทีนี้ด้วยการที่ใส่บ่อใหญ่บางที มันก็กินพื้นที่ไป เนื่องจากว่าไข่ในการตัดชิด ไม่ได้เอามาเยอะนะคะ อันนี้เอามาแค่ประมาณ สองถึงสาม ขัน เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราเจอพันธุ์ไข่ที่เป็นโรคมันก็ไม่เสียหายหนัก นะ ค่าอาหารก็หมดไปไม่เยอะ นะคะ ก็เลยลดความเสี่ยงตรงนี้ลง ก็ทำมาเลี้ยงเป็นบ่อเล็กแบบนี้แทน ทีนี้ในเรื่องของการจัดการการเลี้ยง คือด้านหน้ามันจะเป็นมุ้งลวด ก่อนหน้านั้นอ่ะ เราจะใส่แมลงเป็นออกไปขายด้วยนะคะ ทีนี้ก็เลย เปลี่ยนแปลง ปรับใช้เอามาเลี้ยงแมลง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนจะทำบ่อเล็กแบบน้านิดอ่ะ ทำได้เหมือนกัน ก็ติดเป็นผนังทึบหมดเลย ไม่ต้องใส่มุ้งลวดแบบนี้ เราก็ลงเลี้ยงตั้งแต่แรกได้เลยนะคะ แต่แบบเนี้ยนี่จะแยกมาตอนที่แมลงเริ่มเข้ากัก ถึงจะมาใส่บ่อนี้ ตอนแรกๆก็จะเลี้ยงที่บ่อใหญ่ก่อน นะ มันก็จะวุ่นวายไปหน่อย นะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ทำบ่อเล็กก็ทำเป็นปิดทึบหมดเลยทั้งสี่ด้าน หรือไม่ต้องกั้นห้องแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวก แต่ที่ทำคลิปให้วันนี้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีพื้นที่ว่างภายในบ้านน่ะ พื้นที่น้อย แล้วก็อยากจะทดลองเลี้ยง นะ ทำกล่องแบบนี้ก็ได้ค่ะ ห้องหนึ่งจะอยู่ที่กว้าง สามสิบ เซน ยาว หนึ่งเมตรยี่สิบ นะ บ่อนี้ใส่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ขัน ทีนี้การจัดเรียงแผงไข่ใส่เหมือนเดิม ทำเหมือนกันกับบ่อใหญ่เลยนะคะ ที่น้านิดทำ ทำเหมือนกันกับบ่อใหญ่เลย ถ้าเกิดกรณีถ้าแมลงเพิ่งจะฟักใหม่ ก็จะเรียงแผงไข่ให้เขาครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งยังไม่เรียง ฐานเองนะ ฐานในการที่รองแผงไข่ขึ้นมา ก็ทำเหมือนบ่อใหญ่นะคะ ยกขึ้นมาก็ใช้อิฐแล้วก็ไม้ไผ่ ทีนี้ฝั่งในการ ในการเนี่ยเรียงก็เรียงแบบปีกผีเสื้อเหมือนกันกับบ่อใหญ่ค่ะ เหมือนกันคงเดิมเหมือนกันวิธีการเหมือนกัน เปลี่ยนแค่วิธีการเรียง ปกติเราจะเรียง ถ้าเป็นบ่อใหญ่จะเรียงชิดผนัง เราก็ตามยาวเลย แต่ตรงนี้ไม่ได้ นะคะ หน้ามันแคบ นี่ก็จะเรียงแบบนี้ เรียงตามความ ความ ความกว้างแล้วกันนะ เป็นสองฝั่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงกลาง ก็จะใช้เป็นสะพาน โดยการที่เอาถาดอาหารวาง แมลงก็จะไต่ไปไต่มาได้ แล้วพื้นล่างเองก็จะสูงพอที่จะสามารถระบายอากาศได้ แล้วก็ไม่แออัดกันเกิน นะคะ นี่ ประมาณนี้ เป็นแนวทางสำหรับท่านไหนที่มีบ่อเล็กๆ แล้วก็ นึกภาพไม่ออกว่าจะจัดการ จัดเรียง เอาถาดอาหารถาดน้ำวางยังไง ต้องเรียงแบบไหน ทำยังไง คิดแล้วก็คิดไม่ออกนะ ถ้าคลิปนี้ก็เลยถือโอกาสแชร์ให้กับหลายๆท่านที่มีพื้นที่น้อย แล้วอยากจะทดลองเลี้ยง ทำบ่อเล็กๆขึ้นมา เราไม่รู้ว่าจะต้องจัดเรียงแบบไหน ทำแบบน้านิดก็ได้ นะคะ แบบนี้ก็ไม่เป็นปัญหา สามารถระบายความร้อนได้ดี แล้วก็แมลงไม่แออัดกันเกินไป ถาดน้ำถาดอาหารมีเพียงพอ เท่านี้ก็สามารถเลี้ยงแมลงได้ หากว่าจะจริงจังชอบและก็ค่อยทำขนาดใหญ่ขึ้น หาพื้นที่ในการวางบ่อที่เป็นมาตรฐานมากขึ้น จริงจังกับมันมากขึ้นนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ โอเค เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ